สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของเย่ฟานกันนะครับ ตัวละครจากเบื้องหลังม่านเสน่ห์ โดยเฉพาะช่วงสำคัญเลย คือบทที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะครับ
ค่ะ ช่วงนี้เราจะเห็นพัฒนาการหลายอย่างของเธอเลย ทั้งเรื่องงานแสดงชีวิตส่วนตัว
ใช่ครับ ทั้งบทบาทนักแสดงดาวรุ่งแล้วก็เป็นคุณแม่ด้วย
เราจะมาไล่เรียงดูประสบการณ์ของเธอในช่วงนี้กันค่ะ
เริ่มจากฉากในกองถ่ายก่อนเลยไหมครับ ฉากที่เอ่อค่อนข้างใกล้ชิดนิดหนึ่ง
ได้เลยค่ะ ในบทที่ สิบเอ็ด เย่ฟานต้องเข้าฉากกับเหอฮั่นนักแสดงนำชาย เป็นฉากที่แบบต้องใกล้ชิดกันบนเตียงนะคะ
อืม แล้วการแสดงของเธอเป็นไงบ้างครับตอนนั้น
คือเธอดูเกรงๆติดขัดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันกลับพอดีกับบทเลย บทนางเอกที่ไม่ค่อยประสาเรื่องความรักอะไรแบบนี้
อ๋อ เข้าใจเลย มันเลยดูจริง
ใช่ค่ะ แล้วบรรยากาศในฉากนี่คือเงียบมาก ได้ยินแค่เสียงเหอฮั่นกระซิบเบาๆ แล้วก็เสียงหัวใจเขาที่เย่ฟานได้ยินชัดมากตอนโดนดึงไปกอด
โห ในเรื่องนี้บรรยายละเอียดเลยนะ ว่าปลายนิ้วเห่อฮั่นที่สัมผัสผ่านเสื้อผ้ามันรู้สึกยังไง
ใช่ค่ะจะรู้สึกหยาบๆนิดนึง แล้วเขาก็ค่อยๆโน้มตัวลงมา
ก่อนจะปิดไฟข้างเตียง
อืม
จบซีนไปแบบทิ้งความรู้สึกไว้เยอะเลย
แต่พอผู้กำกับสั่งคัดเท่านั้นล่ะค่ะ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย เฮอฮั่นนี่ คือคลายมือออกทันทีแบบ เร็วมาก
กลับสู่โหมดมืออาชีพเต็มที่
ใช่ค่ะ เย่ฟานเองก็โล่งใจไปเลยนะ ชื่นชมความเป็นมืออาชีพของเขามาก
ถึงแม้ว่าตอนที่เขาช่วยพยุงเธอลงจากเตียงเนี่ย แววตาจะยังดูเหมือนมีอะไรค้างอยู่เล็กน้อย
ๆ แวบเดียวนะคะ ก่อนจะกลับไปเย็นชาเหมือนเดิม
อืม มันเห็นเส้นแบ่งชัดเจนดีนะ ระหว่างบทบาทกับตัวตน
ค่ะ แล้วก็มีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างทรงมั่นนักแสดงอีกคนก็เอาเสื้อคลุมมาให้
ส่วนเฮอฮั่นก็เหมือนจะเผลอมองเย่ฟานแวบหนึ่งนะ ตอนเธอยืนนิ่งๆเนี่ย
ค่ะ แล้วก็เหมือนเผลอถูปลายนิ้วตัวเองเบาๆด้วย
หลังจากนั้นเย่ฟานก็ไปเตรียมถ่ายฉากสุดท้ายของวัน
ค่ะ เป็นฉากเผชิญหน้ากับตัวละครพี่สาวที่รับบทโดยถังจิน
ตัวละครจีนฐานของเย่ฟานนี่เป็นลูกนอกสมรสที่ทำงานให้ญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปมซับซ้อนพอสมควรเลย
พอจบจากกองถ่ายมาดูชีวิตจริงในบทที่ สิบสอง กันบ้าง
ค่ะ เย่ฟานกลับบ้านไปหาลูกชายเย่ตัวหรือตู้ตู้
ตอนนั้นเธอยังเป็นนักแสดงใหม่ ละครก็ยังไม่ออกอากาศ
ใช่ค่ะ เลยยังเลือกบทมากไม่ได้ ก็ตั้งใจจะรอให้ Undercover Shanghai on Air ก่อน
ระหว่างรอนี่แหละ ที่เธอต้องหาอะไรทำ
ก็อยากใช้เวลาอยู่กับลูกด้วยแล้วก็หารายได้เสริมด้วย ก็เลยมองหางานที่มันยืดหยุ่นหน่อย
ด้วยความที่เคยเป็นนักแต่งเพลงมาก่อน
ใช่ค่ะ เลยไปสมัครเป็นครูสอนเปียโนที่ร้านใกล้ๆบ้าน ชื่อร้านพี่ติง
แต่งตัวก็ธรรมดาธรรมดาไปเลย
ค่ะ พอไปถึงพี่ติงก็เอ่อขอลองให้เล่นเปียโนให้ฟังหน่อย
แล้วเย่ฟานเล่นเพลงอะไรครับ
เธอเล่นเพลงที่เคยแต่งไว้ในชาติก่อนนะคะ เพลงที่ยังไม่จบ แต่ว่าเธอมาบรรเลงจนจบสมบูรณ์ได้ในร้านนั้นเลย ทั้งเทคนิคทั้งอารมณ์นี่คือ
สุดยอดไปเลย
สุดยอดมากค่ะ พี่ติงนี่ทึ่งไปเลย รับเข้าทำงานทันที
จังหวะดีมากแล้วก็มาเจอเรื่องบังเอิญอีก
ใช่ค่ะ เจอคุณเฉิงผิงที่กำลังหาครูสอนเปียโนให้ลูกสาวพอดี
ได้ยินเสียงเย่ฟานเล่น พอดีเลยสิ
ค่ะ พี่ติงก็เลยแนะนำให้รู้จักกัน เย่ฟานเลยได้งานสอนพิเศษเพิ่มอีกงาน
โดยที่ไม่รู้อีกแล้วว่า เฉิงผิงคือป้าของเหอฮั่น
ไม่รู้เลยค่ะ แล้วเหมือนเรื่องดีๆ จะเข้ามาพร้อมกัน วันนั้นก็มีโทรศัพท์จากคุณใต้จินซาน บริษัทหัวรุ่ยติดต่อเรื่องงานมาพอดี
โอ้ชีวิตเริ่มมีอะไรเข้ามาเยอะเลยนะ ทีนี้พอเข้าบทที่ สิบสาม สิบสี่ ละคร on air แล้ว
ใช่ค่ะ Undercover Shanghai เริ่มฉายเรตติ้งดีมากเลย
นำโดยเหอฮั่นกับถังจินสองคนนี้ก็ดังอยู่แล้ว
แต่ตัวละครที่กลายเป็นกระแสมากๆ แบบว่าคนพูดถึงเยอะสุดๆ กลับเป็น
นักเต้นปริศนาจินฐาน
ใช่ค่ะ ตัวละครที่เย่ฟานเล่นนั่นเอง ตอนแรกใส่หน้ากากไงคะ คนก็ลุ้นกันใหญ่
ในโซเชียลนี่คือแฮชแท็กนักเต้นจะปรากฏตัวเมื่อไหร่ติดเทรนด์เลยนะ
ค่ะ มีทั้งคนชม คนรอดู แล้วก็มีเอ่อแฟนคลับถังจินบางส่วนที่ไม่ค่อยพอใจนิดหน่อยที่แบบ มีคนมาเปรียบเทียบ
จนกระทั่งตอนที่ถอดหน้ากาก
โอ้โห ตอนนั้นคือพีคมากค่ะ จินฐานถอดหน้ากาก เผยหน้าสวยๆ แต่ดูเย็นชาหน่อย
เรตติ้งนี่พุ่งกระฉูดเลยสิ
ๆ ทำสถิติใหม่เลยค่ะ คำชมในวีโบนี่คือถล่มทลายทั้งเรื่องความสวยทั้งการแสดง
แฮชแท็กแฮชแท็กจินฐานถอดหน้ากากนี่ขึ้นอันดับหนึ่งเลย
ทีมงานก็ไม่รอช้าปล่อยภาพโปรโมทเปิดตัวเลยว่าคนที่เล่นบทนี้คือเย่ฟาน
คนก็เซอร์ไพรส์กันใหญ่ว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่แต่แจ้งเกิดจากบทรองได้ขนาดนี้
ค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จมาก
แต่ชีวิตจริงก็ยังต้องดำเนินต่อไป บทที่ สิบห้า ก็กลับมาที่บทบาทแม่กับครูสอนเปียโน
ๆ ใช่ค่ะ เตรียมตัวไปสอนเปียโนที่บ้านคุณเฉิงผิง
มีฉากน่ารักน่ารักกับลูกชายตู้ตู้ด้วยนะ ตอนมาส่งแม่ที่ประตู
ค่ะ เย่ฟานก็ต้องปลอบลูกบอกเดี๋ยวสองชั่วโมงกลับมาสอนดูนาฬิกาอะไรแบบนี้
ก่อนจะฝากไว้กับพี่เลี้ยงหลี
แล้วตอนออกไปข้างนอกนี่คือต้องใส่แว่นแล้วนะคะ เพราะเริ่มมีคนจำได้แล้ว
เริ่มดังแล้วนี่เนาะ พอไปถึงบ้านเฉิงผิง ก็ไปสอนลูกสาวเขา
ค่ะ ชื่อเหยียนเสี่ยวเสี่ยวแปดขวบ เด็กน้อยนี่ชอบครูเย่ฟานมากเลยนะคะ ถึงกับบอกว่าครูสวยเหมือนลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งเลย
ซึ่งก็คือ
เหอฮั่นนั่นเอง
แต่เย่ฟานไม่รู้เรื่องอีกตามเคย ไปตามระเบียบ
แต่จุดที่แบบ อืม มาก ๆ คือตอนขากลับค่ะ
ขากลับ มีอะไรเหรอครับ
เย่ฟานเดินกลับบ้าน ผ่านรถคันหนึ่งที่จอดอยู่แถวนั้นพอดี
ครับแล้ว
ปรากฏว่าเป็นรถของเหอฮั่นค่ะ เขาบังเอิญมาทำธุระแถวนั้นพอดี
เขาเห็นเย่ฟานไหม
เห็นค่ะ เหลือกมองผ่านกระจกรถ รู้สึกคุ้นๆ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก
ส่วนเย่ฟานก็
ไม่ทันเห็นค่ะกำลังรีบกลับบ้านเหมือนกัน
โห มันเป็นฉากที่แบบเฉียดกันไปนิดเดียวเองนะ
โชคชะตาจริง
ใช่ค่ะ เหมือนเรื่องจงใจทิ้งปมไว้เลย
ๆ สรุปแล้วช่วงบทที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เนี่ย เราเห็นภาพเย่ฟานที่แบบต้องสู้หลายด้านเลยนะ ทั้งทุ่มเทกับการแสดงมากๆ แล้วก็ต้องจัดสรรชีวิตส่วนตัว เป็นทั้งแม่ทั้งครูสอนเปียโน
ค่ะ แล้วยังต้องรับมือกับชื่อเสียงที่เข้ามาเร็วมากอีกด้วย
มันเห็นความต่างระหว่างภาพลักษณ์นักแสดงกับชีวิตจริง ๆ ของเธอเลย
คือปมที่มันยังซ่อนอยู่นี่แหละค่ะ ความสัมพันธ์ที่ยังไม่เปิดเผยอย่างเรื่องเหอฮั่นกับครอบครัวเฉิงผิง หรือเรื่องที่เย่ฟานเป็นแม่ ซึ่งคนในวงการส่วนใหญ่ยังไม่รู้
ปัจจัยพวกนี้มันจะส่งผลกับเส้นทางในวงการบันเทิงของเธอยังไงต่อไปนะ
นั่นสิคะ วงการนี้การแข่งขันก็สูงอยู่แล้วด้วย ปมพวกนี้จะเป็นตัวช่วย หรือจะเป็นอุปสรรค อันนี้คือสิ่งที่เรื่องทิ้งไว้ให้เราต้องติดตามกันต่อค่ะ